วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นที่ แบบว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ มันโผล่ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียแล้วก็กลายเป็นเรื่องร้อนเลย
ครับผม
คำถามที่ว่าเอ่อการที่เราไปกราบพระพุทธรูปที่ทำจากปูนเนี่ย สรุปแล้วมัน มันสูญเปล่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่เหมือนจะ ง่ายๆนะครับ แต่เอาจริงๆ คือมันจี้ใจดำเลยทีเดียว เพราะมันท้าทายความเชื่อ แล้วก็ การปฏิบัติที่คนไทยทำกันมานานมาก หลายร้อยปีเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งต้นเรื่องเนี่ยก็มาจากคลิปสนทนาธรรมใน YouTube ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อตอบโต้กระแสใน TikTok โดยเฉพาะเลย ที่มีคนกลุ่มหนึ่งออกมาบอกว่า การกราบไหว้รูปเคารพมันไม่ถูก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน วันนี้เราเลยจะมาขุดคุยกันในแหล่งข้อมูลนี้ ว่าเบื้องหลังการกราบก้อนปูนก้อนหินเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่าที่เราเห็นกันหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจว่าทำไมการกระทำที่ดู เอ่อ เรียบง่ายขนาดนี้ ถึงได้มีความหมายที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งได้ขนาดนี้ เราจะมาดูกันว่ามันเป็นแค่การทำตามๆกันมา หรือว่ามันมีแก่นความคิดอะไรที่สำคัญซ่อนอยู่ข้างในนั้นกันแน่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย ในเมื่อมีคนบอกว่าการกราบพระปูนมันไร้ประโยชน์ แล้วในแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเขาสวนกลับมาว่ายังไงคะ
เขาเสนอแนวคิดหลักที่ อืม ทรงพลังมากครับ คือคำว่า กราบพระปูนไม่สูญเปล่า
กราบพระปูนไม่สูญเปล่า
ใช่ครับ แต่แต่ว่ามันมีเงื่อนไขสำคัญนะ คือต้องมองให้ทะลุปูนเข้าไป
อ๋อ มองให้ทะลุเข้าไป
ครับ อันนี้แหละคือหัวใจเลย มันไม่ใช่การบอกให้เชื่อแบบหลับหูหลับตานะครับ แต่มันเป็นการชวนให้มองว่าสิ่งที่เรากำลังน้อมน้อมอยู่ตรงหน้าเนี่ย ไม่ใช่ตัวก้อนปูนหรือโลหะ แต่คือความหมายที่วัตถุนั้นเป็นตัวแทนอยู่ต่างหาก
อ่า คือให้มองเป็นสัญลักษณ์ ไม่ใช่มองเป็นตัววัตถุสินะคะ แต่ฉันว่าตรงนี้แหละที่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ คือถ้าตัววัตถุมันไม่ได้สำคัญ แล้วทำไมเราถึงยังต้องมีมันอยู่ล่ะคะ
หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา ที่บอกว่าทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีวันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่เว้นแม้กระทั่งพระพุทธรูป ไม่ว่าจะสวยงามหรือศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลา หรือแม้แต่พระวรกายของพระพุทธเจ้าเอง ก็ยังอยู่ภายใต้กฎเดียวกันนี้
เดี๋ยวนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก หมายความว่าแหล่งข้อมูลกำลังจะบอกว่า ขนาดตัวตนจริง ๆ ของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เที่ยง แล้วจะไปยึดติดอะไรกับรูปปั้นที่สร้างขึ้นมาทีหลังอย่างนั้นหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือประเด็นเลย ในเมื่อทุกอย่างมันต้องสลายไป การไปยึดติดกับตัววัตถุจึงไม่ใช่เป้าหมาย แต่ตัววัตถุนั้นทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องชี้เป้า ที่ชี้ไปยังสิ่งที่ไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา นั่นก็คือพระคุณของพระพุทธเจ้าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนป้ายบอกทางไปกรุงเทพ ตัวป้ายเองอาจจะเก่าจะพังได้ แต่จุดหมายคือกรุงเทพยังคงอยู่ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อพระพุทธรูปเป็นแค่เครื่องชี้เป้า หรือเครื่องเตือนใจ ที่ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าอุเทสิกเจดีย์เนี่ย มันเตือนใจให้เราระลึกถึงอะไรโดยเฉพาะเจาะจงคะ
หลักๆ เลยคือพระคุณอันยิ่งใหญ่ สาม ประการครับ ซึ่งเป็นแก่นของพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ หนึ่ง คือพระบริสุทธิคุณ ลองนึกภาพตามนะครับ คือความบริสุทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดจดจากกิเลส ความโลภโกรธหลงโดยสิ้นเชิง มันคือสภาวะจิตใจที่สะอาดแล้วก็สงบอย่างที่สุด
แค่นึกตามก็รู้สึกว่าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากแล้วค่ะ
ใช่ครับ และประการที่สองคือพระปัญญาธิคุณ คือพระปัญญาที่หยั่งรู้ความจริงของทุกสิ่งในจักรวาล เข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและชีวิต ว่าทุกข์เกิดจากอะไร แล้วจะดับทุกข์ได้อย่างไร นี่คือการตรัสรู้ที่เปลี่ยนเจ้าชายสิทธัตถะให้กลายเป็นพระพุทธเจ้า และประการสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือพระมหากรุณาธิคุณ
ความเมตตากรุณา
ยิ่งกว่านั้นครับ มันคือความกรุณาที่ยิ่งใหญ่แบบไม่มีเงื่อนไขเลย หลังจากที่พระองค์ค้นพบหนทางพ้นทุกข์แล้ว แทนที่จะเสวยสุขอยู่เพียงลำพัง ก็ทรงใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตที่เหลืออีก สี่สิบห้า ปี เดินทางไปทั่วเพื่อสั่งสอนธรรมนั้นแก่มนุษย์ทุกคน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้คนอื่นได้พ้นทุกข์ไปด้วยกัน ดังนั้น เวลาเราเห็นพระพุทธรูป มันก็เหมือนเป็นภาพโฮโลแกรมสามมิติที่ฉายคุณธรรมทั้ง สาม อย่างนี้ออกมาพร้อมกันทำให้ใจเราได้น้อมระลึกถึงความดีงามอันสูงสุดนี้ครับ
โห พออธิบายแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การไหว้รูปปั้น แต่เป็นการ recheck ตัวเองกับคุณธรรม สาม ข้อนี้ แต่มันมีจุดหนึ่งที่ฉันว่าน่าทึ่งมากในแหล่งข้อมูลนี้ คือเขาไม่ได้หยุดแค่หลักธรรม แต่เขาย้อนไปถึงประวัติศาสตร์เลยว่าไอเดียการสร้างรูปปั้นแทนตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมาจากไหน ซึ่งที่มานี่เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์สุด ๆ เลยครับ เพราะมันคือการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่แบบข้ามโลกกันเลยทีเดียว แหล่งข้อมูลระบุว่าการสร้างพระพุทธรูปองค์แรกๆเนี่ยเกิดขึ้นในยุคของพระเจ้ากนิษกะ ที่อาณาจักรคันธาระ ซึ่งอยู่แถวๆอัฟกานิสถานกับปากีสถานในปัจจุบัน และศิลปะในการปั้นให้เป็นรูปคนเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากชาวกรีกครับ
เดี๋ยวนะคะ ชาวกรีกที่ปั้นเทพเจ้าซูส เทพีอธีนาเนี่ยนะ เขามาเกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาได้ยังไงคะ
เกี่ยวเต็ม ๆ เลยครับ คือต้องย้อนไปถึงยุคที่กองทัพของอเล็กซานเดอร์มหาราชบุกมาถึงอินเดีย แม้กองทัพจะถอยกลับไป แต่เขาทิ้งอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศิลปะแบบกรีกโรมันเอาไว้มหาศาล คือชาวกรีกมีความเชี่ยวชาญในการปั้นรูปเคารพเทพเจ้าให้ดูสมจริง มีความเป็นมนุษย์ พอวัฒนธรรมนี้มาเจอกับพุทธศาสนาที่ในยุคแรก ๆ ใช้แค่สัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า เช่นรอยพระพุทธบาท หรือธรรมจักร ก็เลยเกิดการผสมผสานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมา กลายเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเป็นมนุษย์ อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันเป็นครั้งแรก
เหลือเชื่อเลย แสดงว่าหน้าตาของพระพุทธรูปที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ อาจจะมีรากเหง้ามาจากศิลปะการปั้นเทพเจ้าของกรีกโบราณ นี่มันเหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในการไหว้พระทุกครั้งเลยนะเนี่ย
มันคือการปะทะกันของสองอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ ระหว่างปรัชญาตะวันออกกับสุนทรียศาสตร์แบบตะวันตก แล้วผลลัพธ์ก็คือสิ่งที่ทรงพลังทางจิตใจมาจนถึงทุกวันนี้
พอพูดถึงพลังทางจิตใจ ในแหล่งข้อมูลมีช่วงหนึ่งที่ฉันชอบมากเลย คือผู้บรรยายเขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัว ตอนที่ได้ไปเห็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากๆ อย่างพระพุทธรูปสมัยคันธาระที่เป็นต้นแบบ หรือพระพุทธรูปซอกกุรัมในถ้ำที่เกาหลีใต้อายุ แปดร้อย กว่าปี เขาบอกว่าแค่ได้ไปนั่งมองเงียบๆเนี่ย อยู่ดีๆใจมันก็สงบลงมาเองอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่ตรงหน้าก็เป็นแค่หินสลัก
ใช่ครับ และความรู้สึกสงบนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในทางธรรมะแล้ว มันมีกลไกของมันอยู่ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า การได้เห็นสิ่งที่งามสงบ อย่างพระพุทธรูป แล้วใจเราเกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเหมือนการกดปุ่มสตาร์ทให้เครื่องยนต์ภายในใจเราทำงาน เพื่อผลิตสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์ 7 ประการขึ้นมา
อริยทรัพย์ แปลว่าสมบัติของพระอริยะเหรอคะ มันคืออะไรคะเนี่ย
มันคือทรัพย์สมบัติภายในใจ ที่ไม่ว่าใครก็มาขโมยไปจากเราได้ครับ ไม่เหมือนเงินทอง บ้านช่องรถยนต์ ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย จากการกระทำภายนอกที่ดูง่าย ๆ อย่างการกราบ มันเหมือนโดมิโนครับ พอตัวแรกเริ่มล้ม ตัวอื่นๆก็จะตามมา
น่าสนใจค่ะ แล้วโดมิโนตัวแรกคืออะไรคะ
ตัวแรกคือศรัทธาครับ เมื่อเราเห็นสัญลักษณ์ของความดีงามสูงสุด ใจเราก็เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาว่า การตรัสรู้มีอยู่จริง หนทางพ้นทุกข์มีอยู่จริง พอเรามีศรัทธาเป็นที่ตั้งแล้ว โดมิโนตัวที่สองก็จะล้มตามมา คือศีล คือความตั้งใจที่อยากจะทำตัวให้ดีขึ้น อยากรักษาตัวเองให้อยู่ในกรอบความดีงาม ไม่อยากไปเบียดเบียนใคร
อ๋อ เพราะเราเชื่อในเป้าหมาย เราเลยอยากจะเดินไปในทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ และพอเราพยายามรักษาศีล มันก็จะเกิดโดมิโนตัวที่ สาม และ สี่ ตามมาคู่กันเลย คือหิริ ความละอายต่อบาป และโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป คือพอจะทำอะไรไม่ดีปุ๊บ ใจมันจะเบรกตัวเองก่อนเลยว่า เฮ้ยไม่เอาดีกว่า อายเขา หรืออย่าเลย เดี๋ยวผลกรรมตามมาจะแย่
มันเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้ตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จากนั้นก็จะนำไปสู่ตัวที่ ห้า คือ สุตตะ คือความใฝ่รู้ อยากจะฟัง อยากจะศึกษาธรรมะให้มากขึ้น ตัวที่ หก คือ จาคะ คือความเสียสละ อยากจะให้อยากจะแบ่งปัน และสุดท้ายทั้งหมดนี้จะนำไปสู่โดมิโนตัวที่สำคัญที่สุด คือปัญญา ความเข้าใจในสัจธรรม ความจริงของชีวิตอย่างถ่องแท้ จะเห็นว่ามันคือกระบวนการพัฒนาตัวเองจากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ คือการน้อมใจลงกราบ จนไปถึงเป้าหมายสูงสุดคือการมีปัญญา
โห จากการกราบครั้งเดียว มันนำไปสู่การสร้าง portfolio คุณธรรมข้างในใจได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย นี่คือความเชื่อมโยงจากการกระทำภายนอก สู่ประสบการณ์ภายในที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงสินะคะ
นี่แหละครับคือแก่นของมันเลย
แต่การจะสร้างพระพุทธรูปให้คนรู้สึกเชื่อมโยงได้ขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องท้าทายนะคะ โดยเฉพาะกับคนยุคใหม่ ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็มีการยกตัวอย่างที่น่าสนใจจากยุคปัจจุบันด้วย คือแนวทางของวัดพระธรรมกาย
ใช่ครับ เขาชี้ให้เห็นว่าแนวคิดนี้มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่มีการตีความแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา เป้าหมายของทางวัดตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายคือ การพยายามจำลองลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ ที่บรรยายไว้ในพระไตรปิฎกให้ได้สมจริงที่สุด
ลักษณะมหาบุรุษ คือลักษณะทางกายภาพของพระพุทธเจ้าเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นลักษณะพิเศษต่างๆ ที่เชื่อว่าเป็นลักษณะของผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง ทั้งวัดก็เลยพยายามผสมผสานคำบรรยายในคัมภีร์โบราณ เข้ากับความรู้ด้านกายวิภาคศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อสร้างพระพุทธรูปที่ดูสมจริง มีชีวิตชีวา เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่จริง ๆ ซึ่งเจตนาของเขาก็คือ เพื่อให้คนในยุคปัจจุบันที่คุ้นเคยกับความสมจริง สามารถรู้สึกเชื่อมโยง และก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาได้ง่ายขึ้น เป็นการปรับเครื่องเตือนใจให้เข้ากับยุคสมัยครับ
วิธีการสมัยใหม่เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายดั้งเดิม เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่ความหมาย หลักธรรม ประวัติศาสตร์ที่ไปไกลถึงกรีกโบราณ จนมาถึงการตีความในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ย เราลองย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันอีกที ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันให้คำตอบกับประเด็นถกเถียงในโซเชียลมีเดียได้ยังไงบ้างคะ
มันให้คำตอบที่ อืม เฉียบคมมากเลยครับ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่ประเด็นที่ใหญ่กว่าการถูกหรือผิด เขาบอกว่าการโต้เถียงกันด้วยอารมณ์ การวิจารณ์กันไปมาว่าใครทำถูกใครทำผิดเนี่ย ผลลัพธ์ของมันคือใจขุ่นครับ
ใจคุณ
ใช่ครับ ใจมันขุ่นมัว เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความโกรธ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาโดยสิ้นเชิง ที่ต้องการให้คนฝึกฝนจนมีใจใส คือใจที่บริสุทธิ์สงบแล้วก็ผ่องแผ้ว ดังนั้นการกราบพระพุทธรูป ถ้าทำด้วยความเข้าใจ มีปัญญาประกอบ มันก็เป็นอุบายหรือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่นำไปสู่ใจที่ใสได้ แต่ถ้ามองเห็นแค่ปูน เห็นแค่วัตถุ ก็แปลว่ายังมองไม่ทะลุเข้าไปเห็นคุณงามความดีที่อยู่เบื้องหลัง การกระทำนั้นก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร
แต่ที่แย่กว่านั้นคือการไปตัดสินวิจารณ์คนอื่น
แย่กว่านั้นมากครับ เพราะการไปตัดสินคนอื่นเนี่ย มันทำให้ใจของตัวเองขุ่นมัวทันทีเลย ไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ตาม ดังนั้นแหล่งข้อมูลเลยเสนอว่า แทนที่จะเสียเวลาไปกับการถกเถียงที่ไม่มีวันจบสิ้น สู้เอาเวลาและพลังงานนั้น ไปทำกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์ ที่มันทำให้ใจเราใสขึ้นจริง ๆ ไม่ดีกว่าเหรอ อย่างโครงการอบรมต่างๆ ที่เขาพูดถึงในคลิป ซึ่งเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนกว่า คือการสร้างความเข้าใจในธรรมะจากข้างใน ไม่ใช่เถียงกันเรื่องเปลือกนอก
ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนกับว่ามัวแต่เถียงกันเรื่องใต้บอกทาง จนลืมไปว่าเป้าหมายคือการเดินทางไปให้ถึงจุดหมาย เราเริ่มต้นการพูดคุยในวันนี้จากการเจาะลึกการกระทำที่ดูเหมือนจะผิวเผินมาก คือการกราบพระพุทธรูปปูน
แล้วการเดินทางของเราก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากครับ เราไปถึงอารยธรรมกรีกโบราณ ไปสำรวจหลักไตรลักษณ์ และก็ไปค้นพบขุมทรัพย์ภายในที่เรียกว่าอริยทรัพย์ 7 ประการ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นเลยว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย ถ้ามันทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง มันสามารถมีความหมายที่ซ้อนอยู่ข้างในได้อย่างมหาศาลจริง ๆ
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ แหล่งข้อมูลของเราในวันนี้พูดถึงวัตถุทางกายภาพที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงคุณค่าที่สูงส่งและยั่งยืน ฉันเลยอยากจะชวนคิดว่าในโลกยุคดิจิทัลของเราทุกวันนี้ ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารรูปภาพ มีมหรือคลิปไวรัลที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว อะไรคืออุเทสิกเจดีย์สมัยใหม่ของเรากันแน่ และสิ่งเหล่านั้นมันทรงพลังพอที่จะเตือนใจให้เรายึดมั่นในคุณงามความดี ได้เทียบเท่ากับพระพุทธรูปหินอายุพันปีที่ตั้งอยู่อย่างสงบนิ่งในถ้ำได้หรือไม่